ธัมโม โลกุตตโร วโร สังโฆ มะคา ภาลาโทจา อิ เจ ตังรัตนันตยัง อิ ตัสสะ อนุภาเวนะ สัพพะ ทุกขา อุปันทวา อันตรายา จานาสันตุ สัมภะโส ที ภาวันตุโน นอบน้อมเตรียมพร้อมแล้ว กราบ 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 ต่อไปกล่าวคำบูชาพระ ดอกไม้โดยพร้อมเพรียงกันเทิน อิมินาสกาเรนะ ทังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ชาราธัมโมมเหชารังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวะปาปะกังวา ตัสสะทายาโทภวิสามิติโรกนเทสุติงทันติสันติสิงกาตะเกสุจา ทวารภาหาสุติงทันติอาคันตวานัสกังคารัง ฝูงเปรตมาสู่เรือนญาติของตนยืนอยู่ภายนอกฝาเรือนบ้างณทางสี่แพร่งบ้าง และทางสามแพร่งบ้างใกล้บานประตูบ้างปาหุเตอันนปานัมหิชาจะโพนเชอุปันทิเต คานเมื่อข้าวและน้ำของควรเคี้ยวควรดื่มควรบริโภคของญาติมีเป็นอันมากตั้งไว้แล้ว นาเตสังโกจิสารติ แต่ญาติของเปรตทั้งหลายเหล่านั้นละลึกไม่ได้สัตตานังกัมมปัจจยา เพราะกรรมของเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเป็นปัจจัย Evaṃ dadanti ñātīnaṃ ye honti anukampakā. Suciṃ paṇītaṃ kālena kappiyaṃ pānabhojanaṃ. บุคคลเหล่าใดเป็นผู้มีใจเอ็นดูชนเหล่านั้น ย่อมให้ของควรเคี้ยวควรดื่มควรบริโภค มีโภชนะอันสะอาดประณีต เป็นของควรทำบุญ อุทิศเพื่อญาติทั้งหลาย อย่างนี้ว่า Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu. ขอบุญทานของเหล่านี้ จงถึงแก่ญาติทั้งหลาย Sukhitā hontu ñātayo.